อันนี้คือแม่มันนะคะทุกคน มอมแมมมากเลยค่ะ ปกติก็มอมแมมแล้วแต่อันนี้เขาไปขุดดินคลอดลูกนะคะ ก็เลยยิ่งจะมอมแมมไปใหญ่เลย สวัสดีค่ะทุกคนเจอกันอีกแล้วกับกะเอโดนเตียว วันนี้เอจะมาเปิดตัวสมาชิกใหม่ทั้งหมด 7 ตัวค่ะทุกคน <laughs> ปุ้ยอย่าเพิ่งยืมก่อนแป๊บหนึ่ง อันนี้เป็นสีน้ำตาลลายขาวนะคะทุกคน จมูกแดงแป๊ดเลย เพิ่งคลอดมาน่าจะเป็นเมื่อคืนนะคะ ทุกคนสายสะดือรกสะดือยังไม่หลุดหมดเลยค่ะทุกคน ปุ้ยอย่าเพิ่งแม่ยืมถ่ายก่อนลูก อันนี้สีน้ำตาลค่ะ อย่าเพิ่ง อันนี้สีน้ำตาลนะคะ มีทั้งหมด3ตัวค่ะ ใครสนใจมาเอาได้นะคะ ฟรีค่ะ ฟรีไม่เสียเงินค่ะ อันนี้ก็ เป็นสีขาว หูจะออกดำๆน้ำตาลน้ำตาลนะคะ คล้ายๆตัวนี้ค่ะ แต่ตัวนี้จะเป็นสีมากกว่าตัวนี้ตามันจะเข้มด้วย อันนี้ตามันจะ ธรรมดานะคะ สีชมพู แล้วก็มีตัวสีดำค่ะ อู้ดูท้องเขาสิคะ นี่มอมแมมมากเลยค่ะ แม่เขาไปขุดรูลึกมากเลยค่ะ ขุดรูออกลูก อันนี้ก็ดำเหมือนกันค่ะ ใส่ถุงเท้าด้วย แต่อันนี้จะดำเยอะกว่า ดำล้วน
อีนี้ก็ดำนะอีดำวะ
สีน้ำตาลแต่หูดำนะคะทุกคนดู อุ้ยแม่ยืมถ่ายก่อนแป๊บนึง นี่ค่ะทุกคน เดี๋ยวเอจะให้ดูใกล้ๆนะคะ ใครสนใจมาเอาได้เลยนะคะ ฟรีค่ะ น่ารักมากเลยเนาะ ดูลายมัน ลายมันเถอะ อันนี้เป็นตัวเมียนะคะทุกคน อันนี้เป็นตัวเมีย
โอ้ตัวเมกีแล้ว
อันนี้ตัวเมีย อันตัวนี้ก็ อันนี้ก็ตัวเมียค่ะทุกคน อันนี้ก็ตัวเมียค่ะ
เอฟได้นะ
อันนี้ตัวผู้ค่ะทุกคน ตัวผู้ ตัวผู้ อันนี้ตัวผู้ อันนี้ก็ตัวผู้ อันนี้มีแต่ตัวผู้เลยค่ะทุกคนนี่ท้องขาวอันนี้ท้องไม่ขาวนะคะ สีน้ำตาลมี3ตัวค่ะทุกคนใครสนใจมาเอาได้เลยนะคะติดต่อมาได้ค่ะ ให้ฟรีนะคะทุกคนโอ้มีเด็กน้อยวิ่งผ่านกล้อง
สนใจมาเอาได้เลยค่ะ น่ารักทุกตัวเลยค่ะ
มีหลานวิ่งผ่านกล้องนี่ค่ะทุกคนนี่มี3ตัวแต่ท้องของเขาแต่ละตัวจะไม่เหมือนกันนะคะอันนี้ สีน้ำตาลอันนี้ออกขาวหน่อย
เดินมาทางนี้เดินมาทางนี้เดินมา
อันนี้ก็ไม่มีลายโอ้มีตรงหน้าอกนิดนึง
ทำเนาะ
อันนี้ก็2ตัวตัวหนึ่งมีท้องสีขาวอีกตัวหนึ่งไม่มีนะคะ นางหันกล้องมาทางนี้นิดนึงสิ
อ้าว
นิดเดียวพอเตลิดแล้ว ใครสนใจติดต่อมาได้นะคะหรือมาเอาได้เลยนะคะ ยังไม่ลืมตาเลยสายสะดือน้องยังไม่หลุด มาเอาได้เลยที่บ้าน ดอนมันหมู่12ตำบลตาจงอำเภอละหานทรายจังหวัดบุรีรัมย์นะคะ หรือว่าภาษาเขมรเขาเรียกเซาะโดนเตียวค่ะทุกคน มีตัวอะไรสงสัยอยู่เดี๋ยวจะให้ดูนะคะ มีตัวอะไรสงสัยกับสมาชิกใหม่อยู่ ถึงเงินสงสัยค่ะ
เองก็สงสัย
คลิปนี้ก็เปิดตัวสมาชิกใหม่แค่นี้นะคะทุกคน และอย่าลืมกดไลค์ให้ด้วยนะคะใครอยากได้ก็มาเอาไปเลี้ยงนะคะทุกคนเพราะว่าเลี้ยงไม่ไหวแล้วมันมีเยอะเกินนะคะ สนใจติดต่อมาเลยค่ะหรือว่าคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ก็ได้นะคะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ